พี่พี่ครับสัมภาษณ์ได้เลยครับ พี่สัญญาใส่กระเป๋าไว้นะ
เออยังพี่เก็บเอง
มองไม่ค่อยเห็นมองไม่เห็นเลย
ถ้ามึงไม่ถ้ามึงไม่โดนเข้าตา มึงไม่โดนเตะก้านคอหรอกเพราะมึงมองเห็นอยู่
มันมองไม่เห็น
เออมึงมองไม่เห็นมันก็เลยโดน
ไม่ต้องไปคิดมากไม่เป็นไร ไม่ต้องไปซีเรียส
แพ้มีรายการต่อเว้ยชนะ
แพ้ดีแล้วได้มีคู่ชกเปล่า
อ่ะถาม
เป็นกำลังใจให้น้องเป็นกำลังใจให้น้อง
ไปพลาดก่อนนะ
ครับ
ดึงไม่พ้น
พลาดกันได้ครับ
จังหวะนั้นโดนโดนถีบเข้าลูกตา มันมองมองไม่เห็นเลยครับ
ก่อน มองไม่เห็น ก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็ไล่ไม่จน เพราะไปพลาดโดนยกสองยังไงบ้างน้อง
ก็เต็มที่แล้วครับ
เต็มที่เลยนะ แล้วก็ก่อนชกนี่ก็ต้องแบกถึงสองปอนด์มีผลเลยแบกน้ำหนักวันนี้
โดนนิ้วเข้าตา
ไปโดนนิ้วเข้าตา
ถ้าไม่โดนมันก็มองเห็นอยู่ก้านคอเนี่ย
ผมว่ามันถูกนับก่อนแล้วมันก็ลำบากแล้วครับ
อืม
โดนนักกว่าก็ลำบากทุกอย่างไปเข้าทางเขาหมดเลย อยากขอโทษใครบ้างอะน้อง
ก็ขอโทษแฟนมวยทุกคนครับ ก็เต็มที่แล้วครับ
แต่พี่ถามนิดนึงไอ้ช่วงที่จังหวะที่เราพลาดตอนนั้นเนี่ยมันมันมันยังไงตอนนั้น
ถูกถีบเข้าลูกตาครับ แล้วมองไม่เห็นแล้วจังหวะนั้นมัวแต่ระวังลูกตาแล้วก็ถูกเตะก้านคอตอนนั้น
เออ โอ้จังหวะนั้นเลยนะ
ครับ
เออเอามีโอกาสเนี่ย ถ้ามีโอกาสเนี่ย เราแก้มือใหม่ไหม
ครับแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
มีโอกาส
แล้วแต่โอเตอร์
พิกัดเออแล้วแต่พิกัดนี้ได้ไหม
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวเนาะอ่าเบียดเราปกติพิกัดไหนน้อง
ร้อยสามสี่สามห้าก็ได้ครับ
ร้อยสามสี่สามห้านะ
วันนี้ต่อยร้อยสามสามกับสามห้า
ครับผมอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องแล้วกันนะนะตอนนี้เราต้องมองทำดีที่สุดแล้วครับ
แพ้ก็ไม่รู้ ไม่รู้จะพูดอะไรครับวันนี้ก็เราให้กำลังใจกันไปอ่ะสู้ต่อไปถังอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องกันไว้หน้าเจอใครเดี๋ยวรอดู
สวัสดีครับน้องชายเป็นไงบ้างครับเกมการชกของเราวันนี้ครับ
ก็พี่เขาพลาดไปก่อนครับก็เลยต่อยง่ายเลยครับ
เอาเลย แตกเลยเหรอ แตกยกไหนเนี่ย
ยกสองครับ
ยกสอง
ยกสามครับ
อ๋อยกสาม
ยังไงบ้างฟลุ๊คน้อย เมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าเรานี่ถีบเขาเข้าลูกตา เข้าเต็มๆไหม
เข้า
เออเขาบอกว่ามองไม่เห็นเลย แล้วก็ถีบปุ๊บเตะซ้ำเลยเหรอหลังจากนั้น
หลังครับ
หลังจากนั้นก็มาแก้คอ
หมดยกก่อนครับ
พวกเราเราเราจังหวะที่เราเตะการคอเขาหน่อย จังหวะนั้นคือคือคือกะหมดเลยใช่ไหม
กะขึ้นซ้ายเลยครับ
คือเตรียมมาจากค่ายอยู่แล้ว จังหวะนี้
เตรียมมาแล้วครับ
เต็มตีนเลย
ครับ
เออพอพอได้นับแปดก็ชกง่ายเลยใช่ไหม ครับ เข้าแผนเราหมดเลย เออ ถ้าเกิดว่าไม่ได้นับแปดคิดว่าลูกเกมจะเป็นยังไง
น่าจะตึงอยู่ครับ น่าจะ
เออ ก็ก็คงจะก็เหนื่อยอยู่นะ
น่าจะเป็นคนเดินไปโดนเขาเตะอยู่ครับ
เหรอ
ครับ
เออ วันนี้มีจังหวะได้ฟันศอกเขาไหม
มีมีอยู่ครับ
แต่ยังไม่เป็นไม่โดนนะนะไม่เต็มเท่าไหร่
แต่
เออ
คือไม่กล้าเลขก็เราได้นับแล้วครับเลยไม่กล้าเลย
เออฟุกชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ชนะเก้าเสมอหนึ่งครับ
ชนะเก้าเสมอหนึ่งสิบไฟต์หลังไม่แพ้ใครเลย โอ้โห
ครับ
ตำแหน่งยอดมวยปีนี้จองแล้วกัน ฟลุ๊คน้อย ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เข้ายี่สิบเอ็ดครับ
ได้ฉีดเยอะไหมไฟต์นี้
ยังไม่ทราบครับ เพิ่งได้จากเซียจี้สองหมื่นครับ
โอ้แต่น่าจะมีเพิ่มอะเนาะ น่าจะมีอีกหลายคน เออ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 เป็นไงเป้าหมายต่อไปของเรา
ก็อยากทำฟอร์มไปเรื่อยๆครับ
ที่ลำน้ำมูลเขาบอกว่าอยากจะล้างตาขอน้ำหนักเท่ากันเราโอเคปะ
ก็ได้ครับ
ได้เนาะเท่าไหร่ดี
สามห้าก็ได้ครับ
สามห้า
สามสี่สามห้าก็นะครับ
เวทที่เก่งที่สุดของเราเท่าไหร่
ร้อยสามสี่ครับ
สามสี่สามสี่สามห้าวันนี้เนาะเออเออเอออ่าอยากจะขอบคุณใครบ้างน้องชายวันนี้
ก็อยากขอบคุณเสี่ยโบ๊ทเสี่ยนาวครับทีมงานเพชรยินดีครับที่ให้ผมมาต่อยศึกใหญ่ครับแล้วก็เสี่ยหลวงที่สนับสนุนผมครับ
เอ ครับ
แล้วก็อาจารย์บุญช่อครับที่ให้ผมฟิตซ้อมที่ค่ายประจำครับ
เออ เมื่อกี้เห็นเสียโบ๊ทมาเชียร์ด้วยเขาพูดอะไรกับเราปะ
ก็เสี่ยโบ๊ทมาสอนที่มุมให้ตั้งรับไม่ต้องเป็นเลขเนี่ยครับ
อ๋อ ตอนหลังได้นับแล้ว
ครับ
อ่า โอเค ขอบคุณมากครับน้องชาย สวัสดีครับสวัสดีครับ